iyada chanel
พี่ข้าวโพดแย่แล้ว
เดี๋ยวเขาก็ตาย
เดี๋ยวเขาก็หมดอายุไขแล้ว
ใช่เลยเขาก็ตายเหรอ ถ้าเขาหมดอายุขัยแล้วเขาก็ตายเหรอ
ค่ะ
ถ้าเขาหมดอายุขัยแล้วแล้วเขาก็ตายเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ข้าวโพดสิบแปดปีแล้วลูก หายใจโรยลาแล้ว
ขยับพุงดิ้งหน้าดิ้งดัง เขาดิ้งหน้าดิ้งดังด้วย
หายใจแรงมากเลยข้าวโพด
เอา ไปวางไว้บนโต๊ะให้แม่มัดยางแม่เออพ่อมัดยางให้มานี่ ไปล้างมือในห้องน้ำก่อนเลยไป
ไม่ไหวก็ไปนะลูก ไม่ต้องฝืน
แม่อย่าไปห้องล้าง
นะคะ
ห้องนี้แหละ แม่พาไปล้างมือหน่อย
พ่อบอกว่ามานี่
เอาไปตรงนี้แม่ ฮะ
ตัวยังอุ่นๆอยู่เลย ทำไมละตาไม่หลับอะลูกฮะ
พี่ข้าวโพดเขามีโบ
ก็นั่งตรงนี้ได้ให้แม่ถ่ายแล้วก็เก็บไว้เนี่ยแล้วก็โพ่นสิบแปดปีแล้วนะลูกท้องเนี่ยอืม เจาะทุกอาทิตย์เลย
ท้อง ท้องมีแต่น้ำ
ไม่ทำงาน เอามือลูบ
ไปบายนะ เด็กเยอะมาก
ปู่เช็ดตัวพี่ข้าวโพดอยู่
ขอถ่ายด้วย
หลับให้สนิท หลับนะหลับให้สนิท หลับตาให้สนิท ลูกไม่ต้องห่วงลูกแล้ว นะหลับตานะหลับตา โอ้แปรงสีฟันลูกลืมลืมลืม
เดี๋ยวยกไม่ไหว
จุก จุก เอ้ย อืม จุก
อ่ะหอมอีกหอมอีกดิ
จุกอะ
ข้าวโพดคืนนี้ก็มานอนในห้องนะลูกนะแอร์เย็นๆนะลูกนะ ใช่ไม่ได้ร้อนห้องแอร์เลยคืนนี้ ลูบหัวหน่อย
หาหมอบนดาวสุนัข
ไปเป็นดาวหมาน้อยแล้ว
ยาไปกินด้วย
หมอนเงิน
ยาล้างปาก
ยายข้าวโพดไม่อยู่แล้วนะหมอนเงิน หมอนเงิน
ยาสีฟันยาสีฟัน
หมอนเงิน
ธิดาขยับออกมาหน่อยอย่าไปเดี๋ยวรองเท้าเปื้อน
ไม่ร่ม
เออ
อยู่ตรงร่ม ไม่เราอยู่ฝั่งนู้นนะ
สาย
ไม่ต้องหรอกมันร้อนลูกอยู่ตรงนั้นแหละ
ตูนนะ
อุ้ยเสื้อผ้าข้าวโพดเยอะเลย สวยๆทางนั้นเลยไม่เก็บไว้เป็นที่ระลึกสักตัวนะเธอ ตัวที่ใส่ไปเขาค้ออ่ะ
โอ้ยเหยียบอาหารหมา เหยียบอาหารหมา
ที่หน้าหนาวอ่ะ ที่เป็นกระโปรงอ่ะ
ดูก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนนะรู้แล้ว
ดูเอาเท้าฟูออก
ไปเป็นดาวบนท้องฟ้า บนสวรรค์นะลูก
ฟูออกวะ
เป็นดาวหมา
ก่อน
ลูก
เมื่อคืนปลาก็โผล่มาตอนกี่ทุ่ม เหมือนมันคงรอแหละ
คืนนี้ร้อนไปนอนในบ้านนะ คืนนี้ร้อนก็เข้าไปนอนในบ้านนะลูกนะเดี๋ยวแม่เปิดประตูไว้ให้ เปิดแอร์ไว้ให้เลย
เอาโรยที่ข้าวโพดหน่อยส่วนหนึ่ง
ผ้าห่มใส่ไปผ้าห่มผ้าเช็ดตัว
อ่า
กำโรยเลยลูกกำโรย
น้องข้าวโพดไม่ต้องทรมานแล้ว
โดนหน้าโดนหน้า โดนหน้าโดนหน้าที่ข้าวโพด
แม่ถ่ายรูปก่อน
เมื่อเช้าจะพาไปหาหมอเปล่าวะ
ไปยืนข้างเดียว
เอาทีละนิด
หรือเมื่อวาน เห็นไปแป๊บเดียวหมอเขาคงบอกว่าไม่ไหวแล้วล่ะน่ะ
เอาดอกกุหลาบให้ เอาดอกกุหลาบ
ไปให้น้ำเกลือกับฉีดยาบำรุง พอแล้ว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  จะปรุงแล้วเดี๋ยวข้าวโพดพี่ข้าวโพดจะได้ไม่จะได้ไม่โดน
มาทีดาออกมา ออกมาอย่างนี้ เรายืนตรงนี้
พี่ข้าวโพดจะได้ไม่โดนดิน
ร่มๆเดี๋ยวหน้าแดงลูก เดี๋ยว
พี่ข้าวโพดจะได้ไม่โดนดิน
อัด
ไม่เดี๋ยวพอพอทำอะไรเสร็จแล้วถมดินแล้วก็โรย
อ่ะ เอาลูกอาบน้ำไหม
พอทำถมดินอะไรเสร็จแล้ว
ไปย่างระดอกไม้อะ
โรยไปแล้วเดี๋ยวไว้โรยบนข้างบนอีก
ไปยืนตรงฟ้าไปยืนตรงนี้ไป ไปยืนตรงพ่อตรงต้นกล้วยเนี่ยย่าถ่ายรูปคู่กับหลุมข้าวโพดไง เออตรงนั้นแหละ ให้กำลังใจข้าวโพด เขี่ยขึ้นมาให้หมดเลยกันไป ป้าไม่เอาเสียมแทรกดันขึ้นมา เหยียบรองเท้าติดนี่
โรยทั่วๆเลย เยอะๆกำเยอะๆสิ
เดี๋ยวให้ย่าถ่ายวิดีโอ
อืมให้ย่าโรยมั่ง
มามามา ไปให้สบายนะลูก กลางคืนนะ ข้าวโพดกลางคืนมานอนห้องแอร์นะลูก ร้อนนะนะ
เขาเป็นวิญญาณ
เออเขามีวิญญาณ ข้าวโพดมันต้องห่วงบ้านอ่ะ เมื่อเช้ายังเดินแล้วมอง ทุกซอกทุกมุมเลยแต่แรงไม่ค่อยมี ปึ๊บเอาให้ปลาเลยมั่ง
โรยไปแล้ว
เกิดเป็นนางฟ้านะ
นี่ตกหัวหัว
อืม
มันก็แม่รองเท้า
โอเค
อายาดาอ่ะ ยาดาโรยให้หมดเลยลูก
ระวัง
อืมเอาให้หมด
เอามือจับหลุมได้เอามือจับเคาะเคาะได้
เอาให้หมด
เอาตรงนี้หลบหน่อยเดี๋ยวจะเตะเตะจับ โอ้ยดอกไม้ข้าวโพดสวยจังเลย ดอกไม้ ไปอยู่บนดาวไปอยู่บนสวรรค์นะลูก เวลาแม่กับป้าไปเขาค้อข้าวโพดก็ตามไปเลยนะ ไปนอนเล่นเขาค้อนะลูก อากาศดีๆ